เอวันนี้ตุ้มมีสินค้ารุ่นใหม่ของซาเนลุสมาแนะนำนี่เลยสปอตไลท์โซลาร์เซลล์แล้วก็มีอีกนี่เลยโคมไฟถนนโซลาร์เซลล์
โอ้อยากเห็นแล้วอ่ะแกะกล่องกันเลยดีกว่า
ได้เลย
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold.
ที่ชอบนี่นะคือมีรีโมทสามารถทำงานได้ถึง 2 ระบบจะเปิดตลอดทั้งคืนก็ได้หรือจะจับความเคลื่อนไหวเปิดปิดเองอัตโนมัติตามความสว่างของแสงอาทิตย์เหมือนกับความปลอดภัยครับพอมืดปุ๊บเนี่ยบ้านติดเลยสว่างเหมือนมีคนเฝ้าบ้าน
โอ้โหเยี่ยมจริงๆ
โอ้โหถ้าจะครบพร้อมขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องรีรอแล้วครับสั่งกันเลยดีกว่าโคมไฟโซลาร์เซลล์ซาเนลุสง่ายๆรับแสงแดดตอนกลางวันให้แสงสว่างตอนกลางคืนมีความสุขมากมายค่าไฟ0 บาทติดตั้งง่ายราคาไม่แพงจัดส่งฟรีเปลี่ยนสินค้าใหม่ถ้ามีปัญหาภายใน7 วันแถมรับประกันอีก1 ปี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ขอบคุณการติดตามนะคะ ในทุกๆวันเลยค่ะ เช่นเคยนะคะแอดมินตูนเนี่ยก็มีข่าวรอบลีกค่ะ แล้วก็ประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานมาฝากกันค่ะ
เรามาเริ่มที่เกมการเปลี่ยนแปลงอันดับเลยนะครับนั่นคือ Dallas Mavericks กับ Golden State Warriors ขอเริ่มที่ Golden State Warriors เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Phoenix Suns ทีมอันดับหนึ่งของลีกณเวลานี้เมื่อวานต้องบอกเลยนะครับว่า Golden State Warriors เนี่ยพยายามสู้อย่างเต็มที่แล้ว พวกเขาได้เกมที่ดีเหลือเกินนะครับของ Jordan Poole กดไปถึง 38 แต้ม แล้วก็ไม่ใช่แค่การทำแต้มอย่างเดียว ยังมีการ rebound การ assist เรียกว่าเกือบจะลุ้น triple double ก็ว่าได้ พร้อมกับการยิง 3 คะแนนถึง 7 ลูกนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมเหลือเกินของ Jordan Poole แต่ปัญหาก็คือเคลย์ทอมสันครับโดยเฉพาะการยิง 3 คะแนนของตัวเขายังคงขึ้นขึ้นลงลงนะครับอย่างในเกมเมื่อวานเนี่ยยิงไป 10 ลูกเข้าแค่ลูกเดียวเราเห็นหลายต่อหลายเกมแล้วนะครับตั้งแต่ที่เขากลับมาจากการบาดเจ็บบางเกมเนี่ยก็แม่นเหลือเกินบางเกมก็หายไปอย่างในเกมเมื่อวานนี้เองเรียกว่ายังขาดความต่อเนื่องขาดความสม่ำเสมอนะครับเป็นแบบนี้เนี่ยต้านทานความร้อนแรงของ Phoenix Suns ไม่ไหวจริงๆโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมเขาเจอทั้งคริสพอลนะครับเดวินบุ๊กเกอร์แบบนี้ครับโดยเฉพาะเกมบีบๆในช่วงที่เกมเนี่ยห่างกันไม่เกิน 5 แต้มแบบนี้เนี่ยถือว่า Phoenix Suns เนี่ยร้ายกาจที่สุดเลยนะครับและสุดท้ายก็เป็น Phoenix Suns ที่สามารถคว้าชัยชนะไปได้เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในเกมที่มีความห่างของแต้มเนี่ยไม่เกิน 5 แต้มลักษณะแบบนี้เนี่ย Phoenix Suns ในฤดูกาลนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ชนะสูงถึง 84.2% เลยนะครับและชัยชนะเมื่อวานถือว่าเป็นชัยชนะเกมที่ 9 ติดต่อกันแล้วนะครับของ Phoenix Suns ทำให้พวกเขาตอนนี้เนี่ยชนะในภาพรวมทั้งหมด 62 เกมแล้วเทียบเท่ากับในประวัติศาสตร์ของทีม Phoenix Suns เองที่คว้าชัยชนะได้มากที่สุดครับนี่คือความน่าภูมิใจเหลือเกินนะครับและพวกเขาถือว่าเป็นทีมเดียวในฤดูกาลนี้ที่สามารถคว้าชัยชนะระดับ 60 เกมได้ครับควรค่าแก่การยกย่องและก็สมกับเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ NBA ในฤดูกาลนี้จริงๆในส่วนของ Golden State Warrior นะครับจอร์แดนพูลเนี่ยแม้ว่าผลงานในภาพรวมของเขาจะดีมากๆก็ตามแต่จังหวะท้ายเกมเนี่ยส่วนตัวแอดมินมองว่าเขารีบยิงเกินไปครับยิงจากกลางสนามแบบนี้เนี่ยมันไม่มีทางที่จะลงได้ง่ายๆแน่นอนก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่อาจจะผิดพลาดนิดนึงนะครับแต่ผลงานของเขาก็ควรค่าแก่การยกย่องครับเมื่อวานเนี่ยจัดไปถึง 38 แต้ม 9 rebound กับ 7 assist พร้อมกับการยิง 3 คะแนนลงอีก 7 ลูกนะครับอย่างที่บอกในประวัติศาสตร์ของ Golden State Warrior เองเนี่ยนะครับผู้เล่นที่สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ 30 แต้ม 7 rebound 7 แอสซิสต์ด้วยการยิง 3 คะแนนลงถึง 7 ลูกนี้เนี่ยก็มีเพียงแต่สเตฟเฟนเคอรีครับที่สามารถทำได้ ตัวของสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยเคยทำลักษณะแบบนี้เนี่ยครับได้ถึง 9 เกม แล้วก็มาเป็นจอร์แดนพูลในเกมเมื่อวานนี้เนี่ยแหละครับนี่คือผลงานที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินของจอร์แดนพูลแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองเฉพาะการทำแต้มระดับอย่างน้อย 20 แต้มเนี่ยนะครับในเกมเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ 15 ติดต่อกันแล้วนะครับที่ตัวของจอร์แดนพูลเขาสามารถทำได้ ด้วยสถิติแบบนี้เนี่ยนะครับในรอบ 30 ปีของ Golden State Warrior เนี่ยมีเพียงสเตฟเฟนเคอรีกับเควินดูแรนต์เท่านั้นนะครับที่สามารถทำได้แบบจอร์แดนพูลแม้แต่ตัวของเคลย์ทอมสันยังทำไม่ได้เลย จริง ๆ แล้วตัวของจอร์แดนพูลเนี่ยนะครับเขา draft เข้ามาพร้อมๆกับไซออนวิลเลียมสันจามอแรงแล้วก็อาร์เจแบร์เรตอะไรแบบนี้ เพียงแต่ว่าตัวของเขาเนี่ย draft เข้ามาในอันดับที่ 28 นะครับแฟนๆหลายต่อหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจอาจจะไม่ได้คุ้นหูอะไรมากมาย จนกระทั่งถึงในฤดูกาลนี้เนี่ยแหละครับเพราะว่าผลงานของเขาเนี่ยโดดเด่นมากๆเลย นั่นหมายความว่าจบฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับตัวของเขาเนี่ยก็จะมีสิทธิ์เจรจาสัญญานะครับไม่ต่างกับ RJ Barrett ไม่ต่างกับจามอแรงไม่ต่างกับไซออนวิลเลียมสันแน่นอน และเชื่อเหลือเกินนะครับว่าผลงานแบบนี้เนี่ยช่วงปิดฤดูกาลเขามีโอกาสนะครับที่จะคว้าสัญญาระดับ 18-20 ล้านเหรียญต่อปีได้เลย ในส่วนของ Dallas Mavericks นะครับเมื่อวานเดินทางไปเยือน Cleveland Cavaliers ลูกาดอนชิชเนี่ยโชว์ให้พวกเราเห็นเลยว่าเขาพร้อมเหลือเกินที่จะเข้าสู่เพลย์ออฟในฤดูกาลนี้ การยิงการข้ามการ rebound การแอสซิสต์ทุกอย่างของตัวเขาเนี่ยอยู่ในระดับที่แบบสูงส่งมากๆเลยนะครับขาดอีกแค่ rebound เดียวจะทำ triple double ได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อวานร่วมงานกับโดเรียนฟินนี่สมิธนะครับมีผลงานดีมากๆเลยมุ่งเน้นมากๆจะต้องเอาชนะให้จงได้ และสุดท้ายพวกเขาก็สามารถเอาชนะ Cleveland Cavaliers ไปได้ตามคาดนะครับตัวของโดเรียนฟินนี่สมิธเนี่ยยามใดก็ตามในฤดูกาลนี้ถ้าเกิดทำแต้มถึง 2 หลักเนี่ยดัลลัสแมฟเวริกชนะถึง 32 เกมเลยนะครับแพ้แค่ 10 เกม และด้วยชัยชนะเมื่อวานของดัลลัสแมฟเวริกประกอบกับการพ่ายแพ้ของ Golden State Warrior ครับทำให้ตอนนี้เนี่ยดัลลัสแมฟเวริกอยู่ในอันดับ 3 ของฝั่งตะวันตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับการันตีการเข้าสู่เพลย์ออฟหมายความว่าในฤดูกาลที่เหลืออยู่ต่อให้ดัลลัสแมฟเวริกแพ้ทุกเกมหลังจากนี้เนี่ยนะครับตัวของเขาก็ยังคงเข้าเพลย์ออฟครับใครจะเชื่อครับว่าดัลลัสแมฟเวริกตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในอันดับ 3 ของฝั่งตะวันตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เราไปต่อกับเกมที่มีผลต่ออันดับถึง 2 เกมนะคะ นั่นก็คือเกมของ San Antonio Spurs แล้วก็ Denver Nuggets นะคะ เริ่มกันที่ Denver Nuggets ก่อนเลยค่ะ ในเกมเมื่อวานนะคะ Denver Nuggets ไปเยือน Indiana Pacers ค่ะ ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่า Denver Nuggets น่าจะคว้าชัยชนะไปได้แบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าบางช่วงใน quarter 2เนี่ยนำห่างอยู่กว่า 31 แต้ม แต่แล้วเนี่ยก็โดน Pacers ไล่ตามมาค่ะทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นความสุดยอดของเต็งหนึ่ง MVP อย่างนิโคลาโยคิชค่ะที่เมื่อวานเนี่ยกดไปถึง 37 แต้ม 13 rebound 9 แอสซิสต์ค่ะ ยิง field goal อีก 78.9%ค่ะ เป็นการยิงระยะกลางนะคะ การออกฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษล้วนๆไม่มีการยิง 3 คะแนนเลยค่ะ
อืม
พาเดนเวอร์นักเก็ตคว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นการข่มโจเอลเอ็มบีจากเกมเมื่อวานแทนค่ะ พร้อมกับบอกให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้เลยค่ะว่านี่คือการเล่นของเขาแบบไม่มีผู้เล่นอันดับ 2 แล้วก็อันดับ 3 นะคะ ตอนนี้เดนเวอร์นักเก็ตขึ้นมาอยู่อันดับ 5 เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ในขณะที่ซานแอนโทนิโอสเปอร์สค่ะเมื่อวานรับการมาเยือนของเมมฟิสกริซลี่นะคะ พวกเขาเนี่ยตกเป็นฝ่ายตามซะส่วนมากของเกมค่ะ แต่ก็สู้ตายนะคะ ได้เดชอนเต้มอเร่ค่ะกดไปถึง 33 แต้มเทียบเท่ากับแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเอง และแล้วค่ะ play ที่บีบใจ play สุดท้ายก็มาถึงนะคะ ในจังหวะนี้ทั้งนั้นหลังจากนี้ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเลเกอร์สเองแล้วนะคะ ว่าจะสามารถทำได้ดีแค่ไหนค่ะในเกมที่ไม่มี LeBron James
เราไปดูผลงานของทีมที่รักษาอันดับตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนั่นคือ Charlotte Hornets เดินทางไปเยือน New York Knicks ในเกมเมื่อวานถือว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยต่อสู้กันได้ดีนะครับแต่ Charlotte Hornets เนี่ยมาเร่งเครื่องในช่วงควอเตอร์ที่ 4 โดย Miles Bridges กดคนเดียว 14 แต้มจาก 31 แต้มที่ตัวเองทำได้ ร่วมกับ LaMelo Ball นะครับที่ทำระดับ 20 แต้ม 15 แอสซิสต์เรียกว่าเป็น double double ที่ยอดเยี่ยมเหลือเกิน สุดท้าย Charlotte Hornets สามารถคว้าชัยชนะในบ้านของ New York Knicks ไปได้ทำให้ 10 เกมหลังสุดเนี่ยนะครับ Charlotte Hornets สามารถคว้าชัยชนะได้ถึง 8 เกม ยังคงรักษาอันดับ 9 ของตัวเองได้เป็นอย่างดี แล้วก็ไล่บี้บรุกลินเนตอย่างสนุกมากๆเลยนะครับ ในขณะที่ Atlanta Hawks เดินทางไปเยือน OKC Thunder ถือเป็นการกลับไปเยือนถิ่นเก่าของเทรยังเลยนะครับ ตัวของเทรยังนี่เขาเติบโตที่เมืองนอร์แมนนะครับ เป็นเมืองที่อยู่ตอนใต้ของ OKC เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ในเกมเมื่อวานเนี่ยมีพรรคพวกมีเพื่อนฝูงเข้ามารับชมผลงานการแข่งขันของเทรยัง และตัวของเทรยังก็ไม่ทำให้พรรคพวกของเขาผิดหวังนะครับ เมื่อวานจัดไปถึง 41 แต้มกับ 8 แอสซิสต์เฉพาะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า Atlanta Hawks เนี่ยกดไปถึง 85 แต้ม การทำ 85 แต้มในช่วงครึ่งแรกเนี่ยนะครับถือเป็นการทำแต้มที่มากที่สุดในช่วงครึ่งเวลาเดียวในประวัติศาสตร์ของทีม Atlanta Hawks เองเลยทำให้เมื่อวาน Atlanta Hawks สามารถเอาชนะ OKC Thunder ไปได้แบบไม่ยากเลยนะครับรักษาอันดับ 10 ของตัวเองอย่างเหนียวแน่น และก็พยายามไล่บี้อันดับ 9 อย่าง Charlotte Hornets มีโอกาสนะครับที่พวกเขาจะสามารถขยับอันดับของตัวเขาเองได้ และด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของเทรยังเมื่อวานนะครับเขาสามารถทำระดับอย่างน้อย 40 แต้มได้เนี่ยเป็นเกมที่ 26 ในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาแล้ว ก่อนที่จะอายุ 24 ปี ตัวของเทรยังสามารถทำได้ขนาดนี้เนี่ยยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA เนี่ยมีผู้เล่นที่ทำได้มากกว่าเขาเนี่ยนะครับอยู่ 5 คน คนแรกคือริกแบร์รี่นะครับเคยทำเอาไว้ได้ 35 ครั้ง คนที่ 2 คือบ๊อบแมคกาดู 32 ครั้งวิลแชมเบอร์เลน 32 ครั้งไมเคิลจอร์แดน 31 ครั้ง แล้วก็ LeBron James 27 ครั้งครับเหล่านี้คือนักกีฬาที่สามารถทำระดับอย่างน้อย 40 แต้มได้ก่อนที่จะอายุ 24 ปีเต็มนะครับเป็นระดับตำนานเลยก็ว่าได้ นั่นหมายความว่าในฤดูกาลที่เหลืออยู่ ถ้าเกิดสมมุติว่าเทรยังสามารถทำได้ทั้ง 6 เกมเลยเนี่ยเขาจะแซงทั้งไมเคิลจอร์แดนแซงทั้ง LeBron James นะครับเราต้องมาติดตามชมกันว่าตัวของเทรยังเนี่ยจะสามารถทำได้หรือเปล่า แต่ไม่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ก็ตามครับเหล่านี้เนี่ยคือผลงานระดับสุดยอดมากๆนะครับที่เทรยังเขาทำให้แฟนๆบาสอย่างพวกเราได้เห็นศักยภาพ ในอนาคตเนี่ยเทรยังโลดแล่นอยู่ใน NBA สบายๆแน่นอนเลยครับ
และที่ไม่ชื่นชมไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือการเล่นของ Toronto Raptors เมื่อวานรับการมาเยือนของ T-Wolves ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่พาสคาล เซียคัมค่ะทำแต้มไม่ถึง 20 แต้มครั้งแรกในรอบ 6 เกมนะคะ แต่เขาก็จัด Triple Double ครั้งที่ 2 ในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองให้กับทีมค่ะ ร่วมกับ Gary Trent Jr. เอาชนะ T-Wolves ไปได้แบบเหนือชั้นมากๆ การยิงทั้ง 2 และ 3 ของ Toronto Raptors จะดีกว่า T-Wolves มากเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะทำให้สถิติการแพ้ชนะของ Raptors กับ Chicago Bulls จะเท่ากัน ถ้าหากว่า Chicago Bulls แพ้เนี่ยจะตกมาอยู่อันดับที่ 6 เลยนะคะ
พอแอดมินตูนพูดถึงเรื่องการทำแต้มนะครับจนถึงตอนนี้ของฤดูกาลเนี่ยเป็น LeBron James นะครับที่เป็นผู้เล่นที่ทำแต้มเฉลี่ยต่อเกมมากที่สุดครับนั่นคือ 30.1 แต้มต่อเกม แต่การที่เขาจะจบฤดูกาลเป็นราชาการทำแต้มของ NBA เนี่ยยังไม่ได้ง่ายแค่นั้นนะครับ เพราะว่าตัวของ LeBron James จนถึงตอนนี้เนี่ยเขาลงสนามทำการแข่งขัน 55 เกม น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ หลายต่อหลายคนอาจจะไม่ทราบว่า NBA เนี่ยเขามีข้อกำหนดนะครับ การที่จะเป็นราชาการทำแต้มของ NBA ได้เนี่ยจะต้องลงสนามทำการแข่งขันอย่างน้อย 70%ของฤดูกาล 70%ของฤดูกาลหมายความว่าฤดูกาลของ NBA เนี่ย 82 เกม เขาจะต้องลงสนามทำการแข่งขันอย่างน้อยนะครับ 58 เกม ตัวของ LeBron James ตอนนี้เนี่ยยังขาดอีก 3 เกมนะครับ ฤดูกาลของ LA Lakers เนี่ยเหลืออีก 7 เกม ในเกมที่จะถึงเจอกับ Utah Jazz เนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขัน นั่นหมายความว่าตัวของ LeBron James เหลืออีกแค่ 6 เกมเท่านั้นเอง ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าถ้าเกิด LeBron James ลงสนามทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตัวของเขาจะยังคงมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่หรือเปล่า จะสามารถทำแต้มระดับสูงๆแบบนี้ได้อีกหรือเปล่า ถ้าเกิดทำไม่ได้ค่าเฉลี่ยในการทำแต้มก็จะลดลง เราต้องมาติดตามลุ้นกันต่อนะครับในจุดนี้ แต่ก็ต้องยอมรับตามจริงนะครับว่ามาถึงจุดนี้ของฤดูกาลเนี่ยก็น่าเสียดายถ้าเกิดสมมุติว่า LeBron James ไม่สามารถคว้าราชาการทำแต้มได้ ถ้าเกิดเขาทำได้เนี่ยจะเป็นนักกีฬาที่มีอายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA นะครับแต่จบฤดูกาลด้วยการเป็นราชาการทำแต้มของ NBA ได้ครับมารอติดตามชมกันต่อครับ
และสุดท้ายค่ะขอแสดงความยินดีกับ Hall of Fame Class 2022 นะคะ ได้แก่แมนูจิโนบิลี่ค่ะ ทิมฮาร์ดเวย์นะคะ และก็โค้ชจอชคราวค่ะ นี่คือในส่วนของ NBA นะคะ ร่วมกับผู้เล่น WNBA ค่ะ แล้วก็โค้ชในระดับมหาวิทยาลัยสำหรับมานูจิโนบิลี่ค่ะ ถือเป็น First Ballot Hall of Fame นะคะ นั่นก็คือได้รับสิทธิ์เสนอชื่อปุ๊บในครั้งแรกเนี่ยก็ได้รับเลือกทันทีตามคาดไปเลยค่ะ เพราะว่าผลงานอันยอดเยี่ยมแล้วก็สุดยอดเหลือเกินของตัวเขาเองนะคะ เขาเล่น NBA ในทั้งหมด 16 ฤดูกาลกับ San Antonio Spurs คว้ารางวัลสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีคว้าแชมป์ NBA ถึง 4 สมัยค่ะ ติด All Star นะคะ รวมถึงคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยเอาชนะทีม USA ได้ด้วยค่ะ และสำหรับทีม Hardaway ค่ะ นี่ก็ติด All Star ทั้งหมด 5 สมัยสร้างชื่อกับ Golden State Warriors และก็ Miami Heat และสำหรับโค้ชจอชคราวค่ะ เขาสร้างชื่อจากการพา Seattle Supersonics เข้าชิงนะคะ แล้วก็ได้รับโค้ชแห่งปีในปี 2013 คว้าชัยชนะใน NBA กว่า 1,175 เกม ถือเป็นอันดับ 6 ตลอดกาลในฐานะโค้ชนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 3 ท่านด้วยค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ ยิ่งเข้าใจ NBA ยิ่งดู NBA สนุกอย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือดีเด่นของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ